ไม่รู้เป็นอะไรกันนักกันหนานะครับถึงจะต้องให้มาที่ชุนหัวตลอดเวลาผมไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับ ไม่รู้ว่าจะให้ผู้ยีผู้ยำไปถึงไหน
คลิปที่แล้วติดเหลืองไอ้สัตว์
ยูทูบแม่งเตือนนี้อ่ะ
ดีแม่งไม่ลบทิ้งนั้นน่ะ
โหอีนี่เดี๋ยวจะติดแดงแล้วนะ คุณแล้วร้านคุณนี่ก็โล่งๆไงนะไม่มีใครมาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าเหรอ
ใช่
ไอ้น้องเอาน้ำมา สองแก้วน้ำเปล่านะ
แต่น้ำเปล่าที่ร้านกินฟรีนะ
ครับครับครับได้ครับแป๊บนึงนะ ผม
น้ำเปล่าไหมน้อง
ได้ครับพี่แป๊บนึงนะครับพี่
ไอ้น้องมึงตักน้ำแข็งเป็นไหมเนี่ยทำไมมึงไม่เข้าทางนี้วะ
ไอ้ มึงไม่เคยเสิร์ฟน้ำไม่เคยเสิร์ฟอะไรหรอวะ
วันนี้ผมล้างจานอยู่ตรงนู้นนะครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
พี่ล้างจานด้วย ครีมทาผิวอ่ะ ทำไมตัวขาวจั๊วเลยวะ
ไอ้เหี้ยขาวมันน้ำแข็งกูอีกแล้วน่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่
เฮ้ยไปน้ำเสียตังค์นี่น้ำฟรีเอาน้ำฟรีดิ
อ๋อ ครับครับมาแล้วครับพี่มาแล้วครับ มาแล้วฮะ
ดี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 
ครับครับ เดี๋ยวน้ำตรงนี้ใช่ไหมครับพี่โอเคครับได้ครับได้ครับ
พี่ให้ติ๊บเป็นไอ้นี่
ขอบคุณครับพี่ ช็อต
มึงสปอร์ตน่าดูให้ติ๊บเป็นต้นหอม
กูชอบตกใจเป็นตลกนะ
ถ้าวางงานก็นั่งก่อน
ได้ครับพี่
วางงาน
นั่งประคองเฟรม
พี่ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอพักล้างจานแป๊บนึงนะครับพี่
แป๊บนึง
โอเคโอเค
ยังไม่ต้องล้าง
เอาน้ำไปวางด้วยนะ
หน้าตาก็ดีไม่น่ามาทำอะไรอย่างนี้เลย ไม่น่ามากับพวกเราอะ ตอนนี้ไม่มีวงกูด่าจะเสียทรงเลย เวลาพี่มาออกกับพวกผมนะพวกผมแม่งเหมือนเด็กเดินโพยบอลทุกทีเลย ไปทำตัวให้ดำกว่านี้ได้ไหม
ใสใส
หน้าใสผิวเนียนกิ๊บเลยรู้จักพัดลมไหมเนี่ยรู้จักพัดลมแล้วบ้างไหมเนี่ย
โอ้แล้วผมนี่เด็กอย่างข้างนะผมเนี่ยใช่ป่ะ
อ่ะ
ใช่คนนี้เขาไม่ได้เซตมานะเซตแล้วย้อมไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
มันมีอยู่สองอย่างตอนเนี้ยที่คนจะต้องให้พาไปนะหนึ่งชุนหัว
จุนหัวนี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
สองก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
อ่า
ไม่รู้จะปูยี่ปูยำพวกผมไปดึงไหน
แล้วผมว่าทักอยู่ตลอดว่า ผมอยากจะกินเนี่ยเป็ดทา TOA เนี่ยดูดิแดงขนาดนี้
แล้วเขาเตรียมมาเลยนะเขาบอกว่าวันนี้ผมต้องได้กินน้ำซุปลูกแมวตายในท้องแม่แมวที่ท้อง
อืม <laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบแม่งเหมือนแบบหลายกระทอกเกินนะ
แล้วสูตรของเราเนี่ยคือถูกกฎหมายด้วยแล้วต้องต้มให้ถูกวิธีด้วย
อืม
ต้องต้มทั้งขนเลยแล้วช้อนขนออก
ไอ้เหี้ยนั่นไก่บ้านนั่นน่ะ มึงนี่สับปะเหร่อเลยนะเนี่ยวันนี้เขาจะจัดอะไรให้เขากินอะ
เอาให้เขาเลือกสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจัดให้เขาอย่างหนึ่ง
แต่วันนี้ที่ผมตัดสินใจถ่ายเนี่ยผมจะมาอัปเดตเว้ยเมนูที่ไม่เคยสั่งในชุนหัว
อ่า
ได้
ไม่เคยมีใครสั่งได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขอไปดูวัตถุดิบข้างหน้าได้ไหมผมจะได้คิดไปด้วยเลยทีเดียว
ได้ พี่ตะมึงขาวจังวะ หน้าใสใส
หมูหวานที่นี่น่ากินที่สุดนะ
อ้าวนี่ อัน นี้ช่วยดันให้หน่อยฮะหมู
อ๋อรับมา
ขายไม่ค่อยดี
อ๋อถึงว่าทำไม น่ากินจัง ของรับมานี่เอง
นี่ฮะพอดี
อันนี้พี่
ครับ
หน้างอคอหักมาเลยรับมาจากแม่กลองตัวนี้
ไม่ใช่ปลาทูครับเป็ดอะคุณก็ไม่แก้คุณก็ยืนนิ่งเลย คุณจะฮะ
ทำไม
ไม่ทันเนี่ยไม่ทันเลย
เอ้ยคุณอยากชิมเป็ดสดๆก่อนไหมเดี๋ยวผมให้ลูกน้อง
คุณเอาก่อนนะเอาก่อนนะทีนึงเป็ดสดๆก่อนทีนึงเขาสามารถได้
เสร็จแล้วหยิบมาสักชิ้นนี่ โอ้โหดูดิ
แป๊บหนึ่งนะ
ดูมันให้ไหม <laughs> มึงให้กูชิ้นเดียวนะ
แป๊บหนึ่งนะโอ้ลูกน้องมึงรักร้านจริงว่ะ
คุณราดน้ำนิดนึงดีกว่านี่
เอาได้
คุณราดให้สักนิดนึง
อื
โคนนะต้องเดี๋ยวคุณต้องคน3
ม
รอบ แล้วตักครึ่งกระบวย
ซับเฮเดี๋ยว เข้าเลย
พี่ตาบอกไอ้เหี้ยกูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย นิดเดียวพอนิดเอาโอเคแจ๋วเลย
อืม เป็นเป็ดนะครับแล้วก็
ดูว่าจะเป็นสี TOA หรือเปล่าเอาคุณลองดู
ครับ
มีน้ำเยอะด้วย
แล้วเดี๋ยวคุณจะบอกว่าหุ้ยที่เล่ามานั้นเป็นแค่เพียงเสียงลืออ้างเท่านั้น
ครับผม
ครับ
คุณลองดูฮะไม่ใช่สีครับ
มัน
ไม่ใช่สี
ลองดูอ่ะ
ครับเป็นเครื่องเทศครับเป็นเครื่องเทศไป
ไม่ใช่สีครับ เป็นเลือดของนิ้ว <laughs> อ้าว คุณลองดูก่อน
อืม
เป็นไง ล้างท้องไหม
แต่ไม่ถ้าจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปโรงพักนะ
อืม
นี่คืออาการของอะไรป่ะคนกำลังจะล้อแต่เสือกอร่อยจริง
อืม
ไม่อันนี้ช็อก
ช็อกว่าเฮ้ยทำไมอร่อย
เอาอีกชิ้นไหมอีกชิ้นไหม
อืม
ผมมีส่วนที่อร่อยที่สุดให้คุณนะสะโพกเอ้ยเลี้ยสับสะโพกมาหน่อย
จริงเหรอ
โอ้
อันนี้เป็นสะโพก
ลองไม่ต้องแบบราดน้ำเลยนะ
เป็นสไตล์โอมากาเสะ
ใช่ฮะ
เออ
แล้วก็กินแค่นี้แหละ กินชิ้นสองชิ้นเดี๋ยวกลับเลยใช่
แล้วเดี๋ยวเรากลับกันเลย
กลับเลย
เดี๋ยวกลับเลย เดี๋ยวกลับเลย
อันนี้นะครับเนื้ออะไรนะฮะ
คุณลองดู
เนื้อสะโพกครับ
เนื้อสะโพก
สะโพกครับเนื้อสะโพกครับ วันนี้คุณอาจจะพูดอะไรไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะไม่ต้องอธิบายก็ได้ ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนี่ แก้มแดงอะตาฉ่ำแก้มแดงเลยเนี่ยเขินนะเนี่ย
ไม่น้ำตาลที่หมักขึ้นตา
อ๋อ มืนเบาหวานขึ้น
หมูกรอบคุณเอาไหมหมูกรอบลองไหมลองไหมลองไหมหมูกรอบ
มาเลย
คุณลองหมูกรอบไหม
โทรหั่นหมูกรอบหน่อย
ขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้โห ราดน้ำไหมคุณราดน้ำ
คุณราดน้ำไหมหรือว่าจะเอาก่อนชิ้นหนึ่ง
เออ
เอาก่อนชิ้นหนึ่งเอาก่อนชิ้นหนึ่ง
เพราะพี่ตาเขาไม่ติดหวานไง
อือหือ
อร่อยดิ
แถวนี้มีร้านหมอฟันไหมอ่ะ
โอ้โหการกระโหลกร้าวเลยเมื่อกี้มันกรอบเกินการกระโหลกร้าวเลยนะเมื่อกี้
เออมัน
<laughs> ยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
จะล้อแต่ล้อไม่ออกมันอร่อยเอ้ย
ราดน้ำอ่ะราดน้ำ
มันอร่อย
อือหือ
นิดเดียวพอนิดเดียว
ไม่แปลกใจเลยนะที่ทำไมถึงมีเป็ดเยอะขนาดนี้
มึงไม่ให้โอ้โหมึงรีบปิดมากเลยห่วงอะไรทั้งหนาเนี่ย ลองดูครับคุณ
นี่ยังไม่ให้ใส่ซีอิ๊วนะ
ยัง
มาเพียวๆเลยแต่กูว่าแม่งติดเหลืองเงี้ยไอ้เหี้ยเอาอะไรมาเข้าอาหารอีกแล้ว
อืม
เดินทางฟรีครับวันนี้
อืม
คุณจะสบประมาทไปนะ นี่หมูกรอบเสียวหลัง หมูกรอบเสียวหลังยืนกินไปไอ้เหี้ยสองแถวจะไปแดก
ถ้าอย่างนี้รถพวกนี้เราก็ทำอะไรกับเขาไม่ได้เลยเดี๋ยวเพราะ
เป็นไง ไม่ใช่อันนี้รถยึดมา
อ๋อ
รถตำรวจยึดมาฝากไว้
หรือไม่ก็อย่างนี้ครับชุนหัวไปยึดรถตำรวจมาทีแล้วจอดตรงนี้ครับ
ใช่เอาไว้ส่งของครับแล้วเดี๋ยวมีหมูแดงมีปูมีอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว อุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อนนะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เดี๋ยวพาเขามา
เอาไปตรวจคุณไปตรวจ
เยี่ยมชม ไม่รู้แต่ละคนต้องมาตรวจเฮียอะไรขนาดนี้กูงงหมดแล้วเนี่ย ที่เราล้อก็เป็น
อ่า
เป็น นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอุ้ย
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะ
สีส้มนะสีส้มนะ
ที่เอลที่เอล
ฮะ
ที่เอล
ซอฟต์พาวเวอร์นะร้านนี้ซอฟต์พาวเวอร์นะ
นี่ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์นะเม็ดส้มๆไม่ใช่นะครับ
ไม่ส้มๆไม่ใช่นะ
ถึงจะออกกฎหมายมาแล้วก็ไม่เอามานะครับ
เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูฮะ
ส้มๆไม่ใช่นะครับ
โอ้จะเป็นส้มๆไม่นั่นดูดหมดแล้ว
อ๋อถ้าเป็นส้มๆก็มาจากเขานั่นแหละ
ใช่
ดูหมูครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่
นี่ฮะ
นี่ครับต้องห้อยพวงมาลัยนะ
า
ครับ
ต้องห้อยพวงมาลัยนะ
เราต้องไหว้หมูแดงทุกวัน
ไหว้หมูนะไหว้หมูนะ
เพราะว่าหมูให้คุณอย่างนี้เรียกหมูให้คุณ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ครับเขาจะสแกนนะแล้วไปเข้ามูลนิธินะอันนี้นะ
สั่งแล้ว เฮ้ยไม่ใช่
บน
อันนี้เข้าบัญชีร้าน
อ๋อ
ใช่
นึกว่าไอ้นี่
หมูที่อีกที่
นึกว่าบะหมี่
ไอ้นี่
นึกว่าบะหมี่ใจบุญ
มันมีเอื้ออาทรเหรอ
วิธีการลวกพี่
ดู
ดูครับดูครับ เป็นฟองๆเอาอีโนลงไปด้วยนะ
นี่ อ่า
ฟองฟอดเลย
อ๋อเพราะว่าเวลากินแล้วมันไม่อาจจะไม่ค่อยสบายท้อง
ใช่ใช่
ใช่
เลยเอาอีโนลงไปด้วย
ใช่ใช่ นี่คุณคัดแฟชั่นนะเนี่ยคนลวกคุณคัดแฟชั่นนะเนี่ย
ไอ้ผมพัดมา อันนี้เด็กผมเนี่ยจะเป็นไม่ฟอร์มช่างก็เป็น
เสื้อตัวเล็ก เสื้อตัวเล็กใส่กางเกงยีนลีแม็กหมวกเบสบอลใช่ไหม
รองเท้าไฮเทคมีนะรองเท้าอะไรฮะ
รองเท้าไฮเทคมีไหม
วันนี้ใส่อะไรมา Air Force ป่ะ Nike Air
นี่
ไนกี้โอ๊ย
Force
นี่
เดี๋ยวผมเช็ค option หน่อยแล้วกันขออนุญาตนะ Air Jordan 1 Low
เฮ้ย บูแล้วน
Air Jordan 1 Low
ี่สีไอ้นี่นี่อะไร grey อะไรสักอย่างอ่ะ
เออเกสีเออเกตอนนี้เนี่ยคุณภาพผมว่าผ่านหมดแล้ว
เพราะเราตรวจกันบ่อยอะเราเช็คกันบ่อยคุณภาพ
หรือว่า
ในนี้มี
โอ้ยในนี้ไม่ได้ครับ
อันนี้น้ำเปล่าฮะน้ำเปล่าต้
อ๋อในนี้ไม่ได้ครับ
มน้ำซุปอยู่ในหม้อเลยฮะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่าปกติครับ ทำไมคนถึงเยอะ เป็นน้ำมนต์ครับ
อ่า
น้ำมนต์หลวงตาหลวงตาเผือกครับ
ครับ
อยู่ริมน้ำครับ บางปะกงครับ เขาลอยน้ำมาฮะ
มัน
ลอยไปลอยมาลอยไปไหนไม่รู้
น้ำแรงไง
น้ำมันแรงมาหน่อยน้ำบางปะกง
น้ำมันแรงก็ต้องลอย
จะลอยมาตอนน้ำขึ้น <laughs> หมี่เขียวก็มีนะไอหมี่หยักเลยเนี่ย
มีโยกมีโยกมีโยกเนี่ย
อ๋อ
มีอยากอะไรล่ะอันนี้ก็ไม่เอาอีกแล้วเอายืนเฉยๆยืนหล่อๆเพราะ
เหมือนมึงมุ่งแต่กินนะตอนเนี้ยแต่ว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตอย่างงี้พี่
ครับ
ผมจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ร้านคุณอีกหนึ่งครั้ง
อีกสักนิดนึง
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ผมคิดได้2เมนู
ครับ
ที่จะทำให้ร้านคุณนั้นเดือดร้อนแล้วก็สร้างเมนูใหม่ขึ้นมาตอนนั้นที่เราสร้างขึ้นมา
บะหมี่จัมโบ้
บะหมี่จัมโบ้แต่วันนี้ผมจะสร้างเมนูข้าวขึ้นมาหนึ่งเมนูบะหมี่กับข้าวไหม
เอาครึ่งครึ่งไหมบะหมี่สองแผ่นดินไหมเอาไหม
ก็ดูน่าสนใจนะเพราะว่ามันจะได้กินแบบ ทีเดียวเลยไง
ชุนหัวสองแผ่นดิน
เอาได้
นี่ไง
เป็นข้าวครึ่งหนึ่ง
หมี่ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เครื่องเนี่ย
option เต็ม
option เต็มรวมทุกอย่างในร้าน
ครับไอ้คุณวรเศรษฐ์คุณจะกินหมดเหรอฮะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยไม่เป็นไร
สั่งให้ใครกิน
อีวุ่นวายอย่างเงี้ย
ไปกลับบ้านอาบน้ำก่อน
ข้าวยักษ์ข้าวยักษ์
ไปเลย
โอ้ยเฮียเห็นแล้วเหนื่อยว่ะ อันนี้ครับคือข้าวจัมโบ้ที่ใส่ทุกอย่างในร้านนะมี
ครับผม
อืม
ปูป่ะ
ปูจะไม่ใส่ในข้าวอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวมันจะหาย
ทำไมอ่ะ อ๋อถ้ามีน้ำซุปอันหนึ่งเนี่ยพอเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ยแต่อันนี้พิเศษหน่อยนะอันนี้สองแผ่นดินผมจะใส่เป็นสะโพกมาทั้งสะโพกนะ
อ่า
อันนี้ใช่ป่ะ
ทั้งสะโพกครับ
ขายเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
แม่ <laughs> ถ้ามีคนสั่งใช่ป่ะ
ตอนนี้ผมเป็นห่วงอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ถ้าคนดู 2-3 หมื่นนะผมไม่เป็นห่วงหรอกถ้ามันทะลุแสนเมื่อไหร่เนี่ยมึงเป็นเรื่องแน่
ผมขาย250
250นะ
ครับเพราะใช้สะโพกทั้งชิ้นนะ
อ่า
2แผ่นดินนะ
ครับผม
แล้วข้าวอ่ะ
ข้าวเนี่ย170 บาทเหมือนเดิมเหมือนเท่าจัมโบ้
ชุน หัวรวบยอด
ครับผมจุนหัวลบยอด
<laughs> เอามาเมนูนี้นะ ชุนหัวรวบยอดเท่าไหร่อะอันนี้
ครับผม 170เหมือนกันทำไมหนูข้าวกินข้าว
70 เข้าร้าน100เข้าตัวเองป่ะ
ข้าวผมใช่ฮะ
กูว่าแล้วซื้ออะไรซื้อกองทิพย์อ่ะ
ที่ร้านผมจะเสิร์ฟเป็นแห้งนะเอาน้ำซุปแยกมามันจะได้ไม่แฉะมันกินนานไง
ครับ
ถ้าเป็นจัมโบ้ไม่มีน้ำนะ
สั่งได้ถ้าอยากใส่น้ำได้แต่ว่าเราจะไม่ใส่ให้เพราะมันจะอืด
อืม
คิดอะไรไม่ออกก็อื้อไปอย่างเดียวกันนะ <laughs> น้ำซุปเนี่ยมีความหนาและหวานนำหน่อยหนึ่ง
อ่า
อันนี้น้ำซุปอัปเดตป่ะหรือว่า
น้ำซุปเราเพิ่มไอ้นี่มาเป็นพวก
กระดูกนอแรด
ไม่ใช่ฮะกระดูกนอนแร่นมันธรรมดา
อ๋อ
เป็นรากของเห็ดทัฟเฟิล
โอ้โห คุณเชื่อไหมเห็ดทัฟเฟิลของเขาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช้คนขุดนะ
ไม่ใช้
เห็ดทัฟเฟิลในอดีตใช้อะไรหารู้ป่ะ
อะไรฮะ
หมูป่าเพราะว่ากลิ่นของหมูป่าเนี่ย จะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ได้กลิ่นทัฟเฟิล
โอ้ยนี่ความรู้ให้คนในช่องเลยนะฮะเนี่ย
อ่า
อันนี้ความรู้นะที่ไม่รู้จะรู้ทำเหี้ยอะไร
ครับ
ห่อเลยไม่ต้องกินละ
นี่อ่ะ
โอ้ย เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เมนูธรรมดาที่ร้านคือ60 บาท
อ๋อปกติ
ปกติที่ร้าน 60 บาทฮะ
60 บาทเหรอ นี่เอาดูสองกษัตริย์ก่อนนะ
ใช่ฮะ
ชุนหัวสองกษัตริย์นะ
ครับคุณดูนะคุณจะเอาข้าวกับหมี่รวมกันเลยเหรอ
นี่นะนี่นะเขาแยกฝั่งอยู่นะ
แยกมาแยกฝั่งมาแยกฝั่งมา
แยกฝั่งอยู่นะ
และในนี้มี
อ๋อแล้วคุณก็แยกฝั่งอีกทีนี่
บะหมี่สองเส้นสองสีเลยเหลืองเขียวเหลืองเขียว
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ใช่สองกษัตริย์นะชุนหัวสามแพร่ง
อ่ะชุนหัวสามแพร่งดี
ใช่ครับชุนหัวสามแพร่ง
เพราะสองกษัตริย์มันก้ำกึ่ง ผมว่าชุนหัวสามแพร่งดีกว่า
สามแพร่งดีกว่า เมนูสามแพร่งนะ
สามแพร่งดีกว่า
ปิดร้านไปป่ะ
อร่อยมากครับอร่อยมาก
และคุณขาดอะไรคุณขอได้หมดนะถ้าลูกค้ามากินคืออยากได้น้ำจิ้มเพิ่มก็ขอได้
ผมก็เลือกตักราดเอาถูกป่ะ
ได้ใช่ครับ
ชิมเส้นเปล่าๆก่อนนี่
คุณลองดูคุณลองดู
ช่องของคุณต้องแบบชิมเส้นเปล่า
คุณลองดูคุณลองดู ไม่มีอะไรเลยเนอะมายักหน้าอย่างเดียวเลย
อยากหน้าไปก่อน
<laughs> ผมชอบกินสูตรนี้ร้านคุณอย่างนี้ครับ
ครับ
น้ำหมูแดงก่อนนะ เสร็จปุ๊บผมตามมาด้วยน้ำเป็ดครับ
ๆนี่
เป็นน้ำสองแผ่นดินนะไม่ใช่สองกษัตริย์
เลี่ยงขำ
น้ำสองแพร่งน้ำสองแพร่ง
นี่ครับ น้ำสองแพร่งครับ
ไปใส่ในสามแพร่ง
ใช่ครับทีนี้เนี่ยถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยใส่พริกเข้าไปหน่อย
อ่า
พริกป่นเข้าไป
คุณตั๊ก
อร่อย
คุณต้องลองกินครับ
เนี่ยคุณไปคิดว่าผมเล่นกันตลอดเลยผมไม่ได้เล่นผมเรื่องอาหารพวกผมจริงจังนะผมจริงจังนะผมจริงจังนะ
ไม่อยากกิน โดนด่า คุณลองดูฮะคุณตั๊ก
อันนี้เป็นสูตรของคุณอิฟ เขาราดให้คุณละ
ลองเลยครับ
ลองเลยฮะลองเลย
ใช่ครับ แล้วสูตรนี้มันจะอร่อยเพิ่มขึ้นอีกครับคือเราโรยพริกเข้าไปครับ
อืม
ครับ
เราพยายามอย่าปรุงทีเดียวนะ
ครับ
อย่านะ
เดี๋ยวมันเพี้ยนหมดเพราะว่าปริมาณมันเยอะมันปรุงยาก
วันนั้นคุณลีน่าจังติดต่อร้านนี้มา
ครับ
อ่า
ปฏิเสธไปบอกพริกไม่พอ
ใช่ไม่นะเขาไปเทเล่นไงไม่ได้เทกินผมก็ไม่รับดีกว่า
อ๋อ
ไปติดเล่นนะ
ใช่ไปติดเล่น กูเล่นที่ไหนกูกินอยู่
งั้นผมขอสูตรนี้เลยดีกว่า
ข้าวกับหมี่
ข้าว กับหมี่
แล้วราดน้ำจิ้มเหมือนเดิม
ใช่ครับ ปึ๊บ รวมกันนี้นะคุณตานะไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ครับ ให้คำหนึ่งมันได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ได้ฮะคุณไม่เคยเนี่ยคุณทัวร์เยอะไงคุณทัวร์เยอะแล้วสมองคุณแบบไม่ได้นอนอ่ะ
คุณเบอร์ไงคุณเบอร์แล้วไง
ใช่ โรยพริกเดี๋ยวเห็นนะ
อ่า
อันนี้ถ้าใครดูป๊อกป๊อกเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเขาโรยแค่พริกเนี่ยแสดงว่าทุกอย่างโอเคแล้ว
อ่า
ที่โหดที่สุดของร้านนี้คืออะไรป่ะซอสดำครับ ต้องมีนะครับคุณตาอันนี้
เฮ้ยต้องคำใหญ่นะคุณตาต้องคำใหญ่นะ
ต้องคำใหญ่ครับคุณตา
ทั้งคำเลยเหรอ
อันนี้เลยครับ
ทั้งคำเลยฮะทั้งคำเลย
คุณตา
มันจะหมดเหรอ
หมดครับหมดฮะคุณลองดู นั่นแหละฮะ
ผมไม่เอาเข้าไปได้ไงวะแต่ไอ้นี่มันยังทำไม่ได้เลย ไอพี่ตาสวัสดีพี่สาวผมก่อนอันนี้พี่สาวผม
นี่เหรอสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
มิติใหม่
มิติใหม่ครับ นี่ ปึ๊บ เสร็จโรยพริกเข้าไป
แต่เป็นมิติพิศวงนะ
เอ้ยให้พี่ตาอีกคำแล้วเหรอให้พี่ตาอีกคำอ๋อเดี๋ยวหาว่าแกล้งอีกหน้าเหวอเลยผมไม่แกล้งครับผมไม่แกล้ง
เดี๋ยวกินเองครับเดี๋ยวกินเองครับเดี๋ยวกินเองครับ ใช่ครับ นี่แล้วกินแบบสามแพร่งเลยนะฮะ
กิน
ว้า
สามแพร่งเลยฮะ
สามแพร่งนะ มันจะครบไง เฉียบ
ขอลองชิมกุนเชียง
อันนี้ดี
เอาสามแพร่งมาจบบอกเอาสามแพร่ง เดี๋ยวผมสั่งเด็กไว้
สั่งไว้
ตกใจเลย
นึกว่าสั่งไว้ที่ไหน
นั่นเลยดิ
เฮ้ยทำไมพวกคุณรู้ศัพท์พวกนี้ได้อะ
พอบอกสั่งเด็กไว้โอ้ยใจหายใจคว่ำเลย
โอ้ใจหายใจคว่ำเลย
นึกว่ามี entertain
อีกแล้ว
ผมว่านะอันเนี้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องสั่งเลยผมว่าสั่งอันเนี้ยไอ้สามแพร่งอย่างเดียวพอ
น่าแล้วมึงให้กูทำมาทำไม แต่ถ้าเป็นบางที่เขาจะราดน้ำราดก่อน
แดกเข้าไปเลย
ถ้าสังเกตวนซ้ายนะวนซ้ายนะไม่ได้วนมั่วนะไม่ได้วนมั่วนะซ้ายครึ่งแล้วขวาอีกรอบหนึ่ง
เหมือนตอนขึ้นลานในการโรเล็กอะนี่
พอราดเสร็จไม่น่ากินละ
เฮ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวมิกอยู่เลย และพริกป่นร้านผมจะอร่อย
แล้วอร่อยอร่อย
ป่นสูตรพิเศษแล้วคุณเด็ดนี่ใส่ไปสัก 3-4 ต้น
อันนี้แกล้มดีกว่าครับอันนี้แกล้มดีกว่า
เอาแก้มดีกว่าใช่ป่ะ
ผมว่าถ้าเกิดลงปุ๋ยขนาดนี้ปลูกต้นอันนี้ไปเลยดีกว่า
เขามีแต่เป็ดปักกิ่งไอเนี่ยกิ่งปักเป็ด
ได้ฮะได้
ทุกทีนะเพราะว่าข้าวหรือว่าตัวซอสเนี่ยจะได้เข้าไปหรือว่าถ้าใครชอบกินข้าวแล้วผมว่าอันนี้น่าสนใจนะ
ครับผมพี่ตาดูนะคลุกแค่ฝั่งเดียวนะ
ฝั่งเดียวนะคลุกฝั่งเดียวนะ
จบนะฮะจบนะฮะจบนะฮะ
คลุกฝั่งเดียวคลุกฝั่งเดียวพออีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องคลุกครับคุยกับทนายอยู่
ครับ อ๋อกำลังปรึกษาทนายอยู่ยังไม่คุกนะ
เฮ้ย
ของจริง
ของจริงของจริง
อันนี้ของจริงพี่
เดือด
รวมนะรวมนะ รวมนะ
รวม
ถ้าอันนี้สั่งเนี่ยรวบยอด
รวบยอด
รวบยอด
ไปจัดไปฮะ
ที่ผมโรยพริกไปเนี่ยจะมาตัดกับน้ำจิ้ม
อ๋อพอน้ำจิ้มที่ร้านจะหวานหน่อยเป็นไงฮะเป็นไงฮะคุณตะ
อร่อยครับอร่อยมาก ไม่คิดเลยว่า
ที่เราล้อกันมันจะ
มันจะดีได้ขนาดนี้
อ้าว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 
ผมไม่เล่นนะผมไม่เล่นนะ
อ้าวอ้าว
อย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีสาขาใหม่เกิดขึ้นในกรุงเทพหรือเปล่า
อ๋อพยายามจะเปิดหลายรอบแล้วครับ
ครับ
เกมซะก่อน
เกมก่อนก็ยกเลิกไปแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มโครงการใหม่
อ๋อ
เคยไปเปิดแล้วครับที่ต่างจังหวัดแต่บอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันเผาขน
อ๋อ
ไปเปิดเป็นหัวชุนครับร้านระเบิดไปเลยฮะ
ไปย้อนสอนเขา เรียบร้อยครับ
ครับผม
เกมไปแล้ว
จริงๆผมชอบอเมริกาโน่ครับ
โอ้ย
โอ้ยพี่จอนพี่จอน
พี่จอนนี่
จอนไหนวะเนี่ย
จอนเดโวอ่ะ
เดี๋ยวคุณพูดแบบพี่จองพี่คันแลนก็ได้
พูด
วันนี้เขาเรียนมาที่ ชุนหัวนะครับ
สาขาด้วยบอกสาขาหน้าโรงพักแปดริ้วเป็นภาษา
สาขาหน้าแปดริ้ว
โรงพักแปดริ้ว
โรงพักแปดริ้ว
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สาขาที่โรงพักหน้าแปดริ้วนะครับ มีอเมริกาโน่ไหม
มึงไม่ไปเมซอนวะ
ร้านบะหมี่มึงตามหาอเมริกาโน่ ทำไมไม่ไปเมซอน
ดูแล้วใจฟู
ฮะ
ใจฟู
อ๋อไม่
แต่ตอนนี้ท้องฟู
อ๋อเล่นทางฟู
อ๋อ ไปคำฮิตเขาด้วยเนี่ยเนาะ
กินจนร้านอูฟูนี่
เอ้ย
รามนี้เจอรามนี้เข้าไปโอ้
ถ้าคุณกินไม่หมดผมโกรธคุณนะเนี่ยผมโกรธคุณนะเหมือนของไม่อร่อยพังนะพังนะ
พังนะพังนะ พังนะผมบอกก่อนนะ
เอ้ยโอ้โห พี่ดูดิอันนี้สงสัยแป้งเกี๊ยวสามอันเนี่ย
ดูเลย
ใช่แป้ง3 อันแล้วเอาหมูออก มันจะได้เวลาต้มแล้วมันพอง
ไอ้เหี้ย ร้านมึงขยันใส่แป้งไม่ขยันใส่หมูบ้างวะชอบจังเลยขยันใส่แป้ง เป็นไงแป้งล้วนของจริง
หมูกูอยู่ไหน
ปกติเขาหาช้างไง อันนี้หมูกูอยู่ไหนเล่นท่าด้วยทำท่าด้วย
พูดสำเนียงพี่คันแลนพี่
หมูพี่คอเลนอยู่ไหน
นี่
นี่
เราจะไม่โดนติดอ่ะ ดี
ตรวจเช็คคุณภาพต่างๆผมว่าคุณภาพคุณเนี่ยค่อยๆยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับผม
ถือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไหม
เกือบจะขึ้นไปทางฝั่งยุโรปเอเชียเนี่ยผมกินหมดแล้วตอนนี้
ไปทำเฮียยุโรปใครกินบะหมี่
อ้าว เขากินแป้งกินสปาเกตตี้เราก็เอาบะหมี่เข้าไปชูหน่อย
อ๋อคือหมายถึงว่าเวลาเมืองหนาวอย่างเงี้ยป่ะคุณกลับมากินน้ำซุปบะหมี่และคูณนะมันหมดวันนี้หมด
ครับ แต่วันนี้ไม่ได้กินคุณไม่ได้กินจบแล้ว
กระดูกและคูณผมว่าตอนนี้ขึ้นเป็นสัตว์ยูเนสโกแล้วมั้ง
นะครับ
ไอ้พวกเฮียนี่ไม่น่ารู้จักยูเนสโกได้นะหมายถึง <laughs> ทะลุไปนั่นได้นะไม่จบสักทีนะคลิปเฮียนี่
น่าจะพอแล้วมั้งตะ
สรรหาคำเฮียมาพูดนักหนา ฝากด้วย
ครับ
บะหมี่ชุนฮั้ว ฉะเชิงเทราเมนูใหม่ครับวันนี้ผมมาเพิ่มเมนูใหม่ให้ร้านคุณเป็น ย้ำอีกทีนะ
ครับ
ชุนฮั้วสามแพร่ง
ชุนหัวสามแพร่งฮะ
แล้วก็ ข้าวรวบยอด
ครับ
ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการอาหารนะ
ครับเราจะเจออะไรที่มันมิกขนาดเนี้ย น่ายากมาก
คน
อย่าว่าแต่ใน
เข้ามาลากเข้ามารายละเอียดก็ไม่จบอีกแล้วเนี่ย ไป
เดี๋ยวต้องตัดออกเยอะเลยเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะ ผมมาแล้วมาตรวจคุณภาพแล้ว
ครับผม
แล้วเวอร์ชั่นนี้ไม่รู้ว่าจะด่าอะไร เพราะว่าหลักฐานมันฟ้องคนกินเยอะ
อืม
รายได้ดี
อืม
แล้วก็
เส้นทางการเงินบริสุทธิ์
เส้นทางการเงินบริสุทธิ์
เสียภาษีครบทุกอย่าง
พี่ตามขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไม่มีอะไรฝากนะ
ไม่มีอะไรฝากครับ
ช่วงนี้ไม่มียังไม่มีผลงานเลย
โดยเดี๋ยวอัปเดตหน้าโซเชียลแกอัปเดตอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวมีอัปเดต บ้านไปนะ
ครับ
เดี๋ยวมาร่วมส่งคนใหม่พี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่จองด้วย
ขอบคุณครับ
ได้เลยครับขออเมริกาโน่
นะครับผม
ไม่หวานเจียว
มา กินอเมริกาโน่ในตลาดมึงบ้าปะเนี่ย
กูว่าแม่งดูเทปเดียวเลยวะ แล้วท่องมาเล่นเลยอะ
มึงไม่ดูตอนอื่นแล้วไปจำคำอื่นบ้างวะ
อ่ะพี่จูดี้มา
วันหลังนะวันหลังเดี๋ยวผมคัดเลย
ไปเรื่อย
ไป